หลายงานที่ลูกอยากทำเป็นรายได้เสริม และบางครั้งลูกก็คิดอยู่เสมอว่าเอ๊ะเราจะสำเร็จไหมเราจะได้มีค่าใช้จ่ายมากมายอะไรนักหนาเนาะ ลูกไม่ต้องกลัวหรอก ลูกไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกอย่างที่เราเข้ามาเรียนรู้มันคงจะไม่ฟรี 100% นะคะหรือมันคงจะไม่ลงทุนมากมาย แค่200 บาทนะคะงานขายประกันชีวิตที่แม่จิ๊บทำอยู่ แม่จิ๊บก็สอบผ่านมาเมื่อปี 30 ลูกๆเพิ่งเข้ามาหรือเพิ่งกำลังจะเรียนรู้ไม่ต้องห่วงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกอยากรู้ ท่านผอ.สุนัยก็จะโทรกลับ อย่างไรลูกต้องให้เบอร์โทรไว้ในเพจที่แม่จิ๊บไว้ใต้คลิปนี้นะคะลูก เพจใต้คลิปนี้ลูกก็ฝากเบอร์โทรเอาไว้แล้วลูกจะรู้ว่า จะไปสอบที่ไหนจะ สำเร็จได้อย่างไรใครจะเป็นผู้สอนใครจะเป็นผู้พาออกภาคสนาม ตอนนี้เรามีทีมงานกระจายทั่วประเทศลูกไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สำเร็จถ้าลูกตั้งใจจริง เพราะฉะนั้นงานนี้เป็นงานที่ คนทุกคนที่เข้ามาต้องมีระบบระเบียบ ต้องเป็นคนที่ต่อสู้ มุ่งมั่นกับรายได้ที่ไม่มีเพดานจำกัด คำว่ารายได้ไม่มีเพดานจำกัดนี่มันไม่ธรรมดานะคะลูกเพราะว่าแม่จิ๊บทำมา 38-39 ปีแล้ว ลูกขาสิ่งหนึ่งที่แม่จิ๊บอยากจะบอกลูกก็คือให้เชื่อคนสำเร็จเชื่อคนที่หนู เชื่อคนที่ชวนหนูเข้ามา แม่จิ๊บเชื่อคนที่ชวนแม่จิ๊บเข้ามาแม่จิ๊บก็ได้ทุกอย่างที่แม่จิ๊บต้องการ อยากมีรายได้เท่าไหร่มันก็จะได้ตามที่เราทุ่มเทกำลังใจกำลังกายทุกอย่างงานนี้ถ้าพูดมันไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายแค่200นะคะ แม่จิ๊บขอตอกย้ำหวังว่าเราคงได้ร่วมงานกันฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ แล้วท่านผอ.สุนัยที่ใส่แว่นตาสีดำนั่งชิดๆกับแม่จิ๊บนั่นแหละค่ะโอเคนะคะขอทุกคนโชคดีค่ะ